คือจริงๆอะเดนไม่อยากให้มองในเรื่องของแง่ธุรกิจแต่ว่าในชีวิตประจำวันของทุกคนอะมันเจอประสบการณ์แย่ๆในการที่จะไปติดต่อกับหน่วยงาน
ครับ อืม
อืม
ราชการ การไปนั่งรอ
นะฮะ
ครับ
การยื่นขออนุญาตแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้รับอนุญาต
จะเสร็จ
เรื่องการอนุญาตและการบริการของทางรัฐเนี่ยทุกคนพบเจอในชีวิตประจำวันเวลาเราไปติดต่อหน่วยงานราชการ
ครับ อืม
ไม่อยากจะพูดถึง
เราแค่จะขอคัดทะเบียนบ้าน
อา
โอ้
การจะไปขอจดทะเบียนต่างๆนะคะการจะไปขออนุญาต
ครับ ครับ
หรือแม้แต่พวก SME
อืม
พวกนี้ค่ะได้รับผลกระทบมาก เพราะว่าเราจะทำกิจการอย่างหนึ่งหรือจะทำธุรกิจอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นร้อยใบอนุญาตเลยบางที
อืม
อืม
แล้วหน่วยงานราชการก็หลายหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้องกับหนึ่ง
อืม ครับ
อือฮึ
ธุรกิจ
ก็คือมีอำนาจในการให้ใบอนุญาตต่างๆเยอะ
ถูกต้องค่ะแล้วกลายเป็นว่าเราต้องวิ่งไปที่นู่นที่นี่ เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ค่ะ มันจะพยายามรวบรวม
อืม
เอาไว้ในที่เดียวถ้าทำได้นะคะ
อืม
อืมๆ
หรือเอกสารเป็นการลดการใช้เอกสารของประชาชนเป็นการลดการใช้ดุลพินิจการเรียกรับส่วย
ครับ
การเรียกรับอะไรต่างๆ
อืม
เป็นการลดภาระลดต้นทุนให้กับประชาชนนะคะเดี๋ยวต้องพูดก่อนว่าการขออนุญาตหรือ
อืม
ใช่
การรับบริการจากทางรัฐเนี่ยเขาบังคับให้ตัวหน่วยงานแต่ละหน่วยงานจะต้องทำคู่มือประชาชนนะคะ
อืม
อืม
ครับ
เวลาเราจะขออนุญาตอะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะไปขออาจารย์จะไปขอคัดสำเนาทะเบียนบ้านขอทะเบียนสมรสหรืออะไรพวกนี้ค่ะมันคือการรับบริการจากภาครัฐ
อืม
การขออนุญาตก็คือมีหน่วยงานรัฐอนุญาตให้เราทำการอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะพวกนี้เขาเรียกว่ากระบวนงานต่างๆ
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งการจะไปขออนุญาตหรืออะไรเงี้ยมันต้องมีหลักเกณฑ์ซึ่งหน่วยงานของรัฐแต่ละหน่วยงานจะต้องจัดทำหลักเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าคู่มือประชาชน
ครับ
ให้กับประชาชนในทุกกระบวนงานนะคะ
อืม อืมอืม
โอ้โฮ
ในคู่มือประชาชนเนี้ยจะต้องกำหนดเลยหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาการพิจารณาการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ไม่สามารถพิจารณาได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดยกตัวอย่างเช่น ในส่วนที่1ในการยื่นคำขอการพิจารณาคำขออาจจะบอกว่าหน่วยงานจะต้องพิจารณาภายใน15วัน
ครับ
ถ้าเกิน15วันหน่วยงานจะต้องแจ้งเราในฐานะผู้ขอใน
อืม
อืมอืม
ฐานะประชาชนว่าตอนนี้ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จเพราะ
อืม
ครับ
เหตุใด